ยุคนี้นะครับ คอมมาตรฐานของ Microsoft Copilot Plus เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าแต่ละค่ายมีการเปิดตัว Product ของตัวเองเข้ามาเยอะเลยนะครับ ที่สำคัญคอมพวกนี้มันมีตัว เอ็น พี ยู ภายในนะครับสำหรับ Workload ประเภท เอ ไอ เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะส่วนใหญ่เป็นโน้ตบุ๊กแต่ถ้าคุณอยากจะได้คอมบ้านขนาดเล็ก ฟีเจอร์ที่ดีกว่าโน้ตบุ๊กแล้วก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ Mini PC เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ตัวนี้คือ ASUS ExpertCenter พี เอ็น ห้าสิบสี่ นะครับ มาขุมพลังภายในเป็น Ryzen เอ ไอ สามร้อย ตัวใหม่ มี เอ็น พี ยู Gen ล่าสุดนะครับ แล้วก็สามารถต่อ Output จอได้เยอะนะครับ สี่ จอ DisplayPort สอง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง แล้วก็ Type C แบบ ดี พี อีก หนึ่ง ช่องนะครับ เป็น ยู เอส บี สี่สิบ กิกะบิตด้วยนะครับ ถ้าใครตามหา Connectivity ล่าสุดแบบนี้พร้อมฟีเจอร์ใหม่อย่างเช่นตัว Fingerprint Scan ปุ่ม Copilot ด้านหน้าตัวเครื่องเนี่ย ถ้าใครชอบก็ดูกันนะมาดูตัวเครื่องกันนะครับ พูดถึง Mini PC เราก็อาจจะรีวิวอะไรมากมายไม่ได้ เพราะว่ามันมันมีมันมีอยู่แค่เนี้ยคุณดูดิ มันอยู่ในฝ่ามือไซส์มันแค่นี้จริงๆนะครับ ใครจะแขวนหลังจอก็สบายๆ เพราะน้ำหนักตัวมันไม่มากนะครับ มาดูหน้าตากันอย่างแรกเลยฮะ บริเวณด้านหน้าสุดเนี่ยมีโลโก้ ASUS นะครับ และ texture ของเขาเนี่ยเป็นพลาสติกที่แบบว่าไม่รู้อธิบายยังไง คล้ายๆแบบลูกฟูกลองฟังเสียงเนี่ยมันแบบ มันเป็นพลาสติกที่แบบว่าสามารถแบบมี texture หน่อยนะครับ อันนี้ก็อาจจะทำให้แบบว่าไม่เป็นพวกรอยนิ้วมืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคุณลากเล็บผ่านมันก็อาจจะเป็นรอยเล็บคุณติดแทนนะครับ ก็ต้องคอยทำความสะอาดเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเรื่องการรักษาความสะอาดก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ทำไมผมต้องพูดถึงเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าคือปุ่ม power เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย คือถ้าคุณกดทุกวันมันก็ต้องมีคราบขี้มืออะไรบ้างอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ ปุ่ม power นะครับ ต่อมาจะเป็น combo สามจุดห้า หูฟังไมโครโฟน แล้วก็ช่อง สิบ กิกะบิต ยู เอส บี เป็นแบบสีฟ้าอะไรนะก็เด่นชัดนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น ยู เอส บี Type C สิบ กิกะบิต เช่นเดียวกัน แล้วก็ปุ่ม Copilot นะครับ ซึ่งตรงนี้พวกโน้ตบุ๊กเนี่ยที่เป็น Copilot Plus พี ซี นะครับเขาก็ต้องมีปุ่มบนคีย์บอร์ด แต่ว่า <laughs> Mini PC ก็เลยไม่รู้จะไปใส่บนคีย์บอร์ดตรงไหนใช่ไหมฮะเขาก็เลยให้มาบนเครื่องนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการใช้ แต่สำหรับผมเอาตรงผมว่าเป็นกิมมิคมากกว่า เพราะว่าถ้าจะ launch Copilot มันก็มีไอคอนอยู่ข้างล่างนะครับ จะให้เอื้อมมือมากดตรงนี้มันก็อาจจะไม่ได้สะดวกเหมือนพวกโน้ตบุ๊กนะครับอ่ะแต่ก็มีให้มานะครับ ไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ด้านบนฮะจะมีตรงนี้เป็นคล้ายๆปุ่มแต่ไม่ใช่ปุ่มนะครับ มันคือบริเวณที่คุณสามารถสแกนลายนิ้วมือเข้าได้ ปกติแล้วพวก Copilot Plus เนี่ยเขาก็จะต้องการมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยนิดนึงในการเข้าถึงพวกฟีเจอร์อะไรอย่างเช่นแบบ Recall อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องมี biometric นะฮะ ในเมื่อเป็น mini PC เนี่ยมันก็เลยไม่สามารถเอาไอ้กล้อง infrared สาม ดี มาสแกนหน้าคุณได้ใช่ไหม เขาก็เลยต้องมีการบังคับใส่ที่มันเป็น biometric อะไรสักอย่างเข้ามานะครับ จึงเป็นอันนี้นะครับ ปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับ เวลาคุณจะล็อกอินหรือจะเข้าไปดู Recall หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแบบว่าฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยของ Copilot นะครับ ก็เอานิ้วมาสแกนตรงนี้นะครับ แต่ข้อจำกัดก็อย่างที่ว่าไปฮะ ด้วยความที่เป็น mini PC นะครับ คุณอาจจะแขวนไว้ด้านหลังจอนะครับ มันก็จะแบบยังไง อย่างนี้เหรอมันก็อาจจะแบบเออไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำนะครับ ถ้าใช้ตัวนี้ให้เต็มฟีเจอร์ทั้งปุ่มนี้ แล้วก็ Fingerprint Scan ด้านบนคุณก็วางไว้ใกล้ๆจอนั่นแหละ อยู่ในระยะเอื้อมถึง และความแม่นยำผมบอกกันเลยนะครับว่าทำได้ดีดีกว่าโน้ตบุ๊กด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นแบบแข็งๆ ไม่ใช่ปุ่มกดลงไปฮะส่วนด้านข้างสองฝั่งนะครับก็เป็นช่องสำหรับระบายอากาศนะครับ ซึ่งตรงนี้เวลาใช้งานถ้าคุณ render หนักๆ หรือว่าดึง full load เนี่ยมันก็จะมีลมร้อนออกมาบ้างเหมือนกันนะครับ เสียงถือว่าพอมีแต่ถ้าคุณเปิดลำโพงอย่างอื่น มันก็กลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะน่ารำคาญเหมือนพวกโน้ตบุ๊ก gaming แบบฟีดอะไรแต่อย่างใดก็ถือว่าพอมีแล้วกันนะฮะมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังอันนี้พอร์ตเยอะเลยนะฮะจะเห็นว่ามี Display Port สอง ช่อง มีพอร์ต LAN สองจุดห้า จี สอง ช่องนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สี่สิบ กิกะบิตพร้อม ดี พี อีก หนึ่ง ช่องตรงนี้นะครับ ไอ้ สี่สิบ กิกอันนี้คุณสามารถต่อ Output ไปเข้าตัว Hub หรือว่าไปเป็น Docking อะไรก็ได้นะครับ ในกรณีที่คุณต้องการจะเพิ่มตัว I O ของเขานะครับ เพราะว่าเขามี ดี พี ด้วยแล้วก็ bandwidth สูงถึง สี่สิบ กิกเนี่ยคุณก็สามารถใช้ไอ้พวก hub รุ่นสูงๆ ได้เลย แต่ก็ราคาก็จะสูงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาฮะก็จะเห็นว่ามีช่อง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ซึ่งอันนี้ผมแนะนำว่าไว้เสียบ dongle mouse keyboard wireless อะไรอย่างนี้ก็ได้ ถ้าคุณไม่ใช้มันก็มี Bluetooth เวอร์ชันล่าสุดอยู่ภายในเหมือนกันนะครับ แล้วด้านล่างฮะมี ยู เอส บี Type A สิบ กิกอีก หนึ่ง อัน แล้วก็ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ กับ ดี ซี in นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณนับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สามารถ output จอได้ สี่ จอนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการใช้เอาไว้ดูหุ้นเทรดคริปโต หรือว่าจะเอาไว้ทำ programming อะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ ดี ซี in เนี่ยเออมันเป็นหัวกลมๆนะ ปลั๊กหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ใช่ปลั๊กเล็กอะไรนะครับ เป็นสไตล์เหมือนคล้ายๆกับพวกโน้ตบุ๊กแนวประหยัดพลังงานนะ ด้านล่างเครื่องนะครับก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ช่องไม่ให้เกิดอาการ heat soak ให้อากาศสามารถไหลผ่านได้นะครับ แล้วก็มีขารอง สี่ จุดกับจุดที่เอาไว้ยึดแผ่น VESA หรือว่าแขวนหลังจออะไรอย่างนี้นะครับ การอัปเกรดอันนี้ Tool free นะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนะครับ ถ้าคุณจะเปิดภายในออกมาเห็นโลโก้ไหมฮะ แค่ล็อกแล้วก็ลากไปที่ปลดล็อกนะครับ แล้วคุณก็ง้างตรงนี้ ซึ่งการง้างเนี่ย ถ้าคุณง้างเฉยๆเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็อาจจะตกใจนะครับ ถ้าจะเปิดจริงๆคุณต้องดีดนะฮะ อย่างนี้เห็นไหมมันจะแบบเปิดฝาขึ้นมาเลย ซึ่งภายในเนี่ยมันง่ายมากนะครับ ถอดมาอย่างนี้เลย จะเห็นว่านี่นะฮะ มีตัว heat spreader มาให้ สอง จุดนะครับสำหรับ เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู ใส่มาแล้ว หนึ่ง ลูกนะครับ คุณจะไปใส่อีก หนึ่ง ลูกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ memory นะครับ นี่ มีมาเป็น SO-DIMM สอง แถวนะครับ ก็แล้วแต่ขนาดที่คุณใส่ แต่ว่าโดยรวมแล้วเดิมๆมันก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะฮะสำหรับเครื่องที่มันเป็นไซส์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Wi-Fi นะครับ เป็นชิป บี หกร้อย เอ็น เอฟ นะครับ Wi-Fi เจ็ด แล้วก็รองรับในส่วนของ Bluetooth ห้าจุดสี่ พร้อมๆกันด้วยฮะ มาดูสเปคภายในกันนะครับ ตัวนี้ฮะ ซี พี ยู ครับ เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เจ็ด สามห้าศูนย์ นะครับ codename เป็น Kraken Point นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวใหม่เลยนะ สี่ นาโนเมตรนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่ามี สี่ Performance Core สี่ Efficient Core แล้วก็ Thread ที่ สิบหก นะครับ ซึ่งตรงนี้แล้วแต่คุณนะ ผมว่าน่าจะมีหลายรุ่นให้เลือกเหมือนกันตามสเปคแล้วก็งบประมาณนะครับ ตัวเมนบอร์ดนะครับจะแสดงให้เห็นว่าตัวนี้เป็นโมเดล อี แอล เอ็ม พี เอ็น ห้าสิบสี่ เฉพาะโมเดลนี้โดยเฉพาะนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าชิปเซ็ตเนี่ยเป็น Ryzen เอส โอ ซี นะครับ และต่อมาฮะที่ Memory นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Memory แบบ SO-DIMM อย่างที่ว่าไปนะครับ ในเรื่องของขนาดนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ คือใส่ สิบหก กิกมาแล้ว สอง แถวนะครับ สามารถอัพได้ไหม ผมว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่ามันก็เต็มกลืนของช่องมาแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากจะอัพคุณก็ต้องไปหาโมดูลที่มันใหญ่กว่านี้เข้ามา ส่วนเรื่องหน่วยประมวลผล เอ ไอ ภายในที่ใช้งานคู่กับพวก Copilot อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีเป็นของ เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เอ็กซ์ ดี เอ็น เอ ตัวใหม่เขานะครับ อย่างที่เห็นเลยครับว่าสเปคเนี่ย เอ็น พี ยู ที่ ห้าสิบ TOPS แล้วก็ Overall ที่ หกสิบหก TOPS ครับ ส่วนชิปกราฟิกนะครับก็เป็น เอ เอ็ม ดี Radeon แปดหกศูนย์ เอ็ม ซึ่งก็เป็นตัว iGPU หรือว่า on ซี พี ยู ของเขานะครับ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของประสิทธิภาพบ้างนะครับ ว่าทำคะแนนออกมาได้เท่าไหร่ มาเริ่มที่ตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสี่ หรือว่า สองพันยี่สิบสี่ กันก่อนนะครับ ในเรื่องของ Single Core เนี่ยทำได้ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ คะแนน แล้วก็ Multi ทำได้ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ก็พอทำงานด้าน Cinema โฟร์ ดี ได้ แต่ก็อาจจะไม่ได้ตรงสายอะไรขนาดนั้นนะครับ ต่อมาเป็นตัว Geekbench กันบ้างนะครับ อันนี้เป็น Geekbench หก นะครับ มีคะแนนอยู่ที่เอ่อ OpenCL สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสอง กับ Vulkan ที่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Geekbench หก โดยรวมนะครับนี่จะเห็นว่า Single Core อยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ในส่วนของ Processor เขานะครับ Geekbench เอ ไอ นะครับ สามพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด สำหรับ Single Precision แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สำหรับ Half Precision แล้วก็ Quantize ที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เอส เอส ดี ของเขานะครับให้มาแล้ว หนึ่ง ลูกนะครับขนาดหนึ่งเทราไบต์ความเร็ว read อยู่ประมาณ หกจุดสาม นะ write อยู่ประมาณ ห้าจุดหก กิกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งถ้าคุณอยากจะอัปเกรดเนี่ยคุณไม่ได้เอาตัวนี้ออกก็ได้นะครับ ไปใส่เพิ่มอีกตัวหรือว่าถ้าอยากจะอัพคู่อันนี้ก็ไม่มีใครว่าเช่นกันฮะต่อมาเป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับ บางคนอาจจะ concern ว่าเครื่องมันเล็กแค่นี้มันสามารถเอาความร้อนได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็ตอบได้ทั้งอยู่และไม่อยู่นะครับ อยู่ในกรณีที่คุณไม่ได้รัน full load ยาวๆ อันนี้ผมลองทำการแบบว่า stress test นะครับ ถ้าเราใช้งานแบบว่า full load สิบห้า นาทีเนี่ยครับมันยังพออยู่ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณรันไปนานกว่านั้นอุณหภูมิมันจะ spike ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงระดับที่ เก้าสิบเก้าจุดสาม องศาเซลเซียส อย่างที่คุณเห็นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วจะมีการ throttle ลงมาเหลือประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก แล้วก็วิ่งนิ่ง ๆ อยู่ประมาณ เก้าสิบ บวกลบอะไรอย่างนี้ ก็จะเห็นว่าประสิทธิภาพเนี่ยร่วงลงมาอยู่เล็กน้อยครับ ตัวนี้นะครับในเรื่องของราคาต้องขออภัยที่ผมยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าณเวลาที่ผมรีวิวเนี่ยราคาเป็นเงินบาทยังไม่เห็นแต่ว่าเห็นเป็นเงินต่างประเทศประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์บวกลบนะครับ ถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็บวกลบประมาณนั้นไปแล้วกันนะฮะ เรื่องฟีเจอร์ต่างๆ ตัวนี้ถ้าคุณชอบ Copilot Plus ที่เป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยครับคุณก็จะชอบตัวนี้เพราะว่ามันทำได้เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนแบบ Fingerprint นะครับ มีปุ่ม Copilot มาให้ ถ้าคุณมองกิมมิกก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่ว่าไอ้พวกฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่ภายในอย่างเช่นตัวลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนเนี่ยมันมีนะฮะอยู่ใน Mini พี ซี ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ให้มาค่อนข้างครบครันเลยในเรื่องของการเชื่อมต่อจอออกภายนอกอะไรเงี้ยก็ทำได้เยอะกว่ามาตรฐาน พี ซี แบบขนาดเล็กแบบนี้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่ารุ่นใหม่มันก็ต้องเน้นความคุ้มค่าและการรองรับอะไรต่างๆที่มากขึ้นนะครับ ก็ลองดูนะครับสเปคอะไรต่างๆ คุ้มไหมนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการจะใช้ฟีเจอร์อะไรของ Copilot Plus นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่เข้าถึงง่ายและคุ้มราคาครับ